ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันจันทร์ วันที่ 3 เดือนที่ 11 ในหัวข้อเรื่อง ความงดงามของการรับใช้ด้วยพระวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 1 ข้อที่ 9 เพราะพระเจ้าผู้ซึ่งข้าพเจ้าได้รับใช้ด้วยชีวิตจิตใจของข้าพเจ้า ในการประกาศข่าวประเสริฐ เรื่องพระบุตรของพระองค์นั้น ทรงเป็นพยานของข้าพเจ้าว่า เมื่ออธิษฐานนั้น ข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านเสมอ พี่น้องคะ หนึ่งในความคิดที่โดดเด่นที่สุดจากโรมบทที่ 1 คือการเปิดเผยของอัครทูตเปาโลเกี่ยวกับการรับใช้ผ่านทางพระวิญญาณ ดังที่อ่านในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเรา ซึ่งเน้นย้ำถึงการตระหนักรู้ถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณในการรับใช้ของคริสเตียนของเรา เปาโลไม่ได้กล่าวว่าเขารับใช้พระเจ้าด้วยจิตใจหรือร่างกาย แต่ด้วยวิญญาณของเขา สิ่งนี้สำคัญมาก ขอคริสเตียนเป็นการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณ พันธกิจฝ่ายวิญญาณ และการรับใช้ของเราจะต้องได้รับการถวายผ่านทางพระวิญญาณ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับของพระเจ้า เปาโลไม่ได้กำลังพูดในเชิงเปรียบเทียบ แต่เขากำลังแสดงให้เราเห็นถึงวิธีการปฏิบัติ พันธกิจของพระเจ้าของเรา พี่น้องคะ การรับใช้พระเจ้าด้วยวิญญาณของคุณ คือการรับใช้จากมนุษย์ภายใน การเข้าถึงความจริงฝ่ายวิญญาณ และการทำพันธกิจส่วนลึกในพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่ไม่ใช่ความรู้ในหัว หรือหน้าที่ทางกลไก แต่เป็นการรับใช้แบบปุโรหิตจากมนุษย์ภายใน ต่อมาในส่วนท้ายของข้อเดียวกัน เขากล่าวว่า เมื่ออธิษฐานนั้น ข้าพเจ้าระลึกถึงพวกท่านเสมอ นี่ก็มาจากวิญญาณของเขาเช่นกัน เขากำลังทำการอธิษฐานวิงวอนด้วยความเข้มข้นของผู้ที่ตระหนักถึงความเป็นจริงฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริง พี่น้องคะ เขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ในข้อที่ 12 เขายังทรงเพิ่มเติมว่า หมายความว่าจะได้มีการหนุนใจซึ่งกันและกัน โดยความเชื่อของเราทั้งสองฝ่าย จงระลึกว่าเขาได้แสดงความปรารถนาที่จะพบธรรมิกชนในกรุงโรมในข้อที่ 11 โดยกล่าวว่า เพราะข้าพเจ้าปรารถนาที่จะได้พบท่าน เพื่อจะได้นำของประทานฝ่ายวิญญาณมาให้และเพื่อเสริมกำลังท่าน การไถ่เทนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงฝ่ายเดียว แต่จำเป็นต้องอาศัยความเชื่อร่วมกัน พี่น้องคะ เขากำลังมาเพื่อเสริมกำลังพวกเขา แต่พวกเขาก็จะเป็นแรงแห่งการหนุนใจเขาด้วย ความเชื่อและการตอบสนองของพวกเขาเอง นี่คือความงดงามของการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณ เมื่อเรารับใช้พระเจ้าด้วยวิญญาณของเรา เราให้และรับพระคุณและความรู้ของพระองค์ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ที่ได้รับใช้พระองค์ด้วยวิญญาณของข้าพระองค์ ในข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ตระหนักถึงการทำงานของพระวิญญาณ ในชีวิตของข้าพระองค์ ทั้งพระปัญญา การทรงนำและพระคุณของพระองค์ เพื่อถ่ายเทพระพรของข่าวประเสริฐแก่ผู้อื่น ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในฤทธิอำนาจของพระวิญญาณของพระองค์ในวันนี้ ก่อให้เกิดผลและงานแห่งความชอบธรรมในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ให้คุณดำเนินชีวิตในฤทธิอำนาจของพระวิญญาณของพระองค์ในวันนี้ค่ะ เพื่อที่จะก่อให้เกิดผลและงานแห่งความชอบธรรมในพระนามของพระเยซูในชีวิตของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์